สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูแหวนนะคะมาสอนเรื่องไตรยางศ์ไตรยางศ์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวออกเป็นสามหมู่เราเรียกว่าอักษรสามหมู่ อักษรสามหมู่ประกอบด้วย หนึ่ง อักษรกลาง สอง อักษรสูง สาม อักษรต่ำซึ่งอักษรต่ำแบ่งได้สองกลุ่มนะคะก็คืออักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดียว อักษรกลางหมายถึง พยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญมีทั้งหมดเก้าตัวได้แก่พยัญชนะต่อไปนี้ค่ะ กอไก่ จอจานดอชฎา ตอปะตักดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง วิธีการจำอักษรกลาง ซึ่งการจำอักษรกลางมีเทคนิควิธีการจำดังต่อไปนี้ มาฝึกท่องไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ไก่ จับ เด็ก ชฎา ตั้ง ปะตัก บน ปาก โอ่ง เด็กๆดูนะคะคำว่าไก่ คือพยัญชนะกอไก่ คำว่าจับคือพยัญชนะจอจาน คำว่าเด็ก คือพยัญชนะดอเด็ก คำว่าชฎาคือพยัญชนะดอชฎา คำว่าตั้งคือพยัญชนะตอเต่า คำว่าปะตักคือพยัญชนะตอปะตัก คำว่าบนคือพยัญชนะบอใบไม้ คำว่าปากคือพยัญชนะ ปอปลา คำว่าโองคือพยัญชนะออ่างซึ่งเทคนิคนี้เป็นเทคนิคการจำอักษรกลางอย่างง่ายๆนะคะเด็กๆสามารถนำเทคนิคนี้ไปฝึกท่องจำอักษรกลางได้นะคะ ต่อมา อักษรสูง อักษรสูง หมายถึง พยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ได้แก่พยัญชนะต่อไปนี้ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ วิธีการจำอักษรสูง ครูแหวนจะให้เทคนิควิธีการจำอักษรสูงนะคะ ซึ่งมีวิธีการจำดังต่อไปนี้ ไข่ ขวด ชิง ถุง ฐาน ผึ้ง ฝา ศาลา ฤาษี เสือ หิว เด็กๆดูนะคะ คำว่าไข่แทนตัวพยัญชนะ ขอไข่ คำว่าขวด แทนตัวพยัญชนะ ขอขวด คำว่าชิง ตัวพยัญชนะคือ ชอชิง คำว่าถุง ตัวพยัญชนะ ถอถุง คำว่าฐาน ตัวพยัญชนะ ถอฐาน คำว่าผึ้ง ตัวพยัญชนะ ผอผึ้ง คำว่าฝา ตัวพยัญชนะ ฝอฝา คำว่าศาลา ตัวพยัญชนะ สอศาลา คำว่าฤาษี ตัวพยัญชนะ สอฤาษี คำว่าเสือ ตัวพยัญชนะ สอเสือ คำว่าหิว ตัวพยัญชนะ หอหีบ เด็กๆสามารถนำวิธีการท่องจำอักษรสูงนี้นะคะ ไปฝึกท่องได้นะคะ ต่อมาอักษรต่ำ อักษรต่ำจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว อักษรต่ำจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือ อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ก่อนนะคะ อักษรต่ำคู่ หมายถึง อักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว ได้แก่พยัญชนะดังต่อไปนี้ค่ะ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ฮอนกฮูก ซึ่งพยัญชนะทั้งสิบสี่ตัวนี้อยู่ในอักษรต่ำคู่นะคะ มาเป็นวิธีการจำอักษรต่ำคู่ วันนี้ครูแหวนให้เทคนิควิธีการจำอักษรต่ำคู่ต่อไปนี้ค่ะ ควาย คน ระฆัง ช้าง เชอ ทหาร เท่า มณโฑ เธอ พา สำเภา ฟัน โซ่ เฮย เด็กๆมาดูนะคะ คำว่าควาย ก็คือตัวพยัญชนะ คอควาย คำว่าคน คือตัวพยัญชนะ คอคน คำว่าระฆัง คือตัวพยัญชนะ คอระฆัง คำว่าช้าง คือตัวพยัญชนะ ชอช้าง คำว่าเชอ คือตัวพยัญชนะ ชอเชอ คำว่าทหาร คือตัวพยัญชนะ ทอทหาร คำว่าเท่า คือตัวพยัญชนะ ทอผู้เฒ่า คำว่ามนโท คือตัวพยัญชนะ ทอมนโท คำว่าเธอ คือตัวพยัญชนะ ทอธง คำว่าพา คือตัวพยัญชนะ พอพาน คำว่าสำเภา คือตัวพยัญชนะ พอสำเภา คำว่าฟัน คือตัวพยัญชนะ ฟอฟัน คำว่าโซ่ คือตัวพยัญชนะ ซอโซ่ คำว่าเฮย คือตัวพยัญชนะ ฮอนกฮูก ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเทคนิควิธีการท่องจำอักษรต่ำคู่ ที่มีพยัญชนะ สิบสี่ ตัวนะคะ ทั้งหมดคือเทคนิควิธีการท่องจำพยัญชนะทั้ง สิบสี่ ตัวที่อยู่ในอักษรต่ำคู่นั่นเอง เด็กๆสามารถนำเทคนิควิธีการนี้ไปฝึกท่องจำได้นะคะ ต่อมา อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยว หมายถึง อักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด สิบ ตัว ได้แก่พยัญชนะต่อไปนี้ค่ะ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา นี่คืออักษรต่ำเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมด สิบ ตัว ทีนี้ครูแหวนจะให้เทคนิคการท่องจำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ การจำอักษรต่ำเดี่ยวมีต่อไปนี้ค่ะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก เด็กๆมาดูนะคะ คำว่างู แทนตัวพยัญชนะ งองู คำว่าใหญ่ พยัญชนะ ยอหญิง คำว่านอน พยัญชนะ นอหนู คำว่าอยู่ พยัญชนะ ยอยักษ์ คำว่านะ พยัญชนะ นอเณร คำว่าริม พยัญชนะ รอเรือ คำว่าวัด พยัญชนะ วอแหวน คำว่าโม พยัญชนะ มอม้า คำว่าลี พยัญชนะ ลอจุฬา คำว่าโลก พยัญชนะ ลอลิง ทั้งหมดนี้คือวิธีการจำอักษรต่ำเดี่ยวทั้งสิบตัวนะคะ เด็กๆสามารถนำวิธีการนี้ไปฝึกท่องจำได้นะคะ อย่างที่คุณครูบอก อักษรต่ำจะแบ่งเป็นสองแบบก็คืออักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว ซึ่งอักษรต่ำคู่จะมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด สิบ ตัว รวมกันแล้วอักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ อักษรสามหมู่ ประกอบไปด้วยอักษรกลาง ซึ่งอักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัว อักษรสูง อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว อักษรต่ำ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แบ่งเป็นต่ำคู่และต่ำเดียว ต่ำคู่มีทั้งหมด สิบสี่ ตัว ต่ำเดียวมีทั้งหมด สิบ ตัว เด็กๆนำเทคนิคที่คุณครูสอนท่องจำไปฝึกท่อง แล้วก็เดี๋ยวมาพบกับกิจกรรมที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวมาทำกิจกรรมพร้อมกัน เดี๋ยวคุณครูจะสั่งกิจกรรมไว้ในแบบฝึกหัดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ